คุณผู้ชมคะวงการแพทย์ของไทยกำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนประสาทศัลยแพทย์ หรือแพทย์ผ่าตัดสมองนะคะ ทุกวันนี้ประสาทศัลยแพทย์หนึ่งท่านต้องดูแลคนไข้กว่า 200,000 คนจากทั่วประเทศนะคะ ขณะที่นักศึกษาแพทย์รุ่นใหม่สนใจที่จะเรียนด้านนี้ปีละ 11 คนเท่านั้นค่ะ
11 ปีมาแล้วที่นาวาอากาศโทนายแพทย์กลินพนมมาศเป็นประสาทศัลยแพทย์ในโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชมุ่งมั่นที่จะรักษาคนไข้ให้หายป่วย แม้จะต้องแบกรับภาระงานหนัก และแรงกดดันในการผ่าตัดสมองไขสันหลัง และเส้นประสาทอยู่ทุกวันก็ตาม
ทุกคนหนักเหมือนกันครับ แต่ว่าเวลาเห็นคนไข้กลับบ้าน หรือว่าเห็นคนไข้เขาเห็นญาติๆเขาแค่ตื่นมาลืมตาหรือสื่อสารกับญาติได้ญาติเขาก็ดีใจ เราก็พลอยดีใจไปด้วย เราก็พอรู้สึกมีความสุขแล้วมันคุ้มค่ากับที่เราอดหลับอดนอนมาผ่าตัดให้เขาแบบนี้ครับ เราก็รู้สึกคุ้มค่าตรงนั้นครับ
แม้จะเป็นที่ต้องการอย่างมาก แต่โรงพยาบาลของรัฐทั้งประเทศ มีแพทย์ด้านนี้อยู่เพียง 270 คน ส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพมหานคร และหัวเมืองใหญ่ ทำให้ประสาทศัลยแพทย์1คน ต้องดูแลคนไข้กว่า 210,000 คน ซึ่งเป็นภาระงานที่มากกว่าแพทย์ในสหภาพยุโรป และสหรัฐอเมริกากว่าเท่าตัว
เราพบว่าในโรงพยาบาล ใน 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยมีประสาทศัลยแพทย์อยู่ ในปัจจุบันคือประมาณ 130 คน แต่ในกรุงเทพมหานคร จังหวัดเดียว มีอยู่ 140 คน นะครับ แล้วก็ มีโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยอยู่ประมาณ 30 แห่ง ซึ่งไม่มีประสาทศัลยแพทย์ นั่นหมายความว่ามีอยู่ 47 แห่งนั้นที่มีการให้บริการผ่าตัดสมองรักษาคนไข้ได้
20 ปีที่ผ่านมา โรงเรียนแพทย์ผลิตแพทย์สาขานี้ได้เพียงปีละ 11 คนเท่านั้น เพราะมีผู้สนใจเรียนน้อย จากการที่ทั้งเรียนยาก และต้องใช้เวลาเรียนนานถึง 14 ปี แต่กลับได้ค่าตอบแทนเท่ากับแพทย์สาขาอื่น เมื่อเรียนจบหลายคนจึงเลือกที่จะไปทำงานให้กับภาคเอกชนแทน และปัญหานี้อาจหนักขึ้น เมื่อไทยก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีก 4 ปีข้างหน้า
มีความเป็นไปได้สูง นะครับที่ จะมีแรงดึงดูดให้ประสาทศัลยแพทย์ยิ่งออกจากระบบ แล้วเมื่อออกจากระบบ มากๆถึงตอนนั้นเนี่ย การให้บริการที่เรา สามารถให้อยู่ในปัจจุบัน โดยอาศัยการส่งต่อนะครับ ก็จะไม่สามารถทำได้ นั้นจะเกิดความเหลื่อมล้ำของการให้บริการทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนอย่างชัดเจนและรุนแรง
ประสาทศัลยแพทย์จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งเสริมความก้าวหน้าในระบบราชการและเพิ่มค่าตอบแทนให้กับแพทย์ด้านนี้เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับแพทย์รุ่นใหม่ Siriporn Kitprakob Thai PBS รายงาน